ตั้มร้อง
อย่าโกหกฉัน ว่าฉันนะ
ทิวมันร้องเพลงเพราะนะ
บอกดวงใจ เธอนั้นจะได้อะไร
เออเสียงดีเสียงดี
เมื่อเธอมีเขา
สั่งได้
อยู่เต็มหัวใจ
ไม่เดี๋ยวลงบินไปเลยพี่ไผ่เอาแซลมอนไหมล่ะ
อย่าทำร้ายใดๆที่เธอทำเป็น
ไม่กินไม่ได้มันแข็ง
ก็รักกัน
เอาอะไร
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บเจ็บมันนานอยู่ในหัวใจ
อันนี้หมู
ฉันรู้ที่เธอ ที่ยอมให้เธอ
อร่อยไหม
หลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉัน
ฉันเพียงต้องการให้เธอ
ต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
ถ่ายเอากล้องมาให้แม่มา
อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง
อ๋อตำผลไม้อร่อยอะ
เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
กินเลย
อะไรก็ยอมเธอ
ทำไมเนี่ยหนูได้แต่ชั่วโมงแล้วคนดูยังห้าร้อยกว่าคนอยู่
ที่ทำอย่างนี
แปลกนะวันนี้
้ ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำทน ให้เธอมีเขา
ขอสามสิบยังแจ๋วด้วย
คนนั้นก็พ
<laughs> พี่ผลไปร้องให้ฟังหน่อยดิสามสิบยังแจ๋ว
ที่อดทนเพราะรักตัวเธอ
<laughs> สามสิบยังแจ๋วนะจ๊ะ
นั้นมากมาย
คนยังไม่เข้าหรือเปล่า
สิ่งที่เธอ
เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเครื่องไลฟ์เพราะว่าอันนี้หนูไลฟ์เล่นชั่วโมงนึงเดี๋ยว
ทำมันรุนแร ง แกล้งรักให้ใจ
ช่วงไลฟ์อันจะมาแล้วหนูจะเปลี่ยนเครื่องไลฟ์แล้ว
ฉัน เก็บมันนานอยู่ในหัวใจ
อ๋อพี่ลินลงไปรับไลอันไหมอ่ะพี่ลินหายไปอ่ะเจ้าภาพหาย
ฉันรู้ที่เธอ ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
หาโทรศัพท์เจอยังก่อน
เพราะฉันทำใจไม่ได้
พี่ลินพี่ลินก็หาโทรศัพท์เจอป่ะ
ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
ให้เธอ
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
พอแล้วเดี๋ยวย้ายเครื่องนี้
อยู่กับฉันตรงนี เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
เพราะมาก